สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม Family นะคะ ครีมไม่นอนบอกลูก พ่อน้องนอน เอาเอน้องเอ แอบแอบงีบนิดนึงนะเอเอแล้วเอเอเอ น้องดาวนอนแล้วนะคะ ครีมล่ะ ฮะ อันนี้ไม่ง่วงนอนบ่ลูกนอนกับน้องว่ะลูกนอนกับน้องเร็วเตื้องเร็วเตื้องเร็ว ฮะอุ้ยสายตาง่วงนอนนะเนี่ยแต่เป็นพี่ที่ดีนะเฝ้าน้องนะคะ ปัดแมลงปัดอะไรออกจากน้องเออปัดปัดอย่างนั้นนะลูก เออ นอนนะคะนอนด้วยกัน <laughs> น้องดาวหลับนะเออใช้ ใช้ขาหลังเลี้ยงน้องแล้วมั้งนะ ฮะใช้ขาหลังเลี้ยงน้องเหรอ อ๋อยืนเฝ้าน้องนะคะเป็นบอดี้การ์ดยืนเฝ้าน้องนะคะน้องดาวนอน ว้าเป็นพี่ที่ดีเลยนะครีมนะ อ่ะหนูง่วงนอนก็ง่วงนอนนะคะแต่หนูไม่กล้านอนเลยหนูเฝ้าน้อง ดูการเฝ้าน้อง ง่วงก็ง่วงเด้คนนี้นี่ แต่ยืนเฝ้าน้องเป็นบอดี้การ์ดหน้าประตูหน้าบ้าน ดูสายตานะคะสายตา โอ้เฝ้าน้องดาว <laughs> เลี้ยงด้วยฝ่าเท้าแล้วนะ ดูดู เฝ้าน้องยังไง ใช้ฝ่าเท้าเลี้ยงน้องมาลูก <laughs> น้องดาวเป็นเด็กดีนะ ทำไมหนูไปทำ <laughs> นอนเตื้องกับน้องเหรอลูก ไม่นอนเหรอ ฮะ อ่ะนอนไหมคะ อ่ะเสียงยังไงเสียง นอนไหม อุ้ยสายตาคนง่วงนอนนะดู จอมขวัญหลับไปจอมขวัญ น้องดาวหลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมค่ะ นอนออดเจาะให้พี่สาวเฝ้านะคะ โอเคค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะพี่ครีมเฝ้าน้องอยู่อย่างเดียวลูกเด้อ เป็นยามเฝ้าน้องนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะตอนนี้น้องดาวนอนหลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ครีมก็เฝ้าน้องนะท่านจ๋ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันและกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ